สวัสดีครับ จากสกุลชัยลูกหมากบริการรับซ่อมช่วงล่างนอกสถานที่ครับ วันนี้มาซ่อมหางครับ เสร็จแล้วลืม <laughs> ไม่ได้ถ่าย แล้วก็มาเปลี่ยนลูกหมากครับ ทรุดหมดเลยนะครับ แต่นี่เสร็จแล้วนะ นี่เราเก็บกวาดมันอยู่ แล้วก็มีตัวเล็กอยู่สองแขนข้างหลังนะครับ ไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยเปลี่ยนแต่ตัวเล็กตัวตัวหลังไป อันนี้คืออะไรครับ อะไรเก่าเนาะ ดู นี่ดูทรุดเหมือนทรุดไม่เยอะนะ แต่ขาดหมดแล้วนะ แต่ตัวที่ทรุดเยอะๆนี่นี่สภาพนี้เลย เละหมดเลยนะครับ เละเลย ก็น็อตตัวใหญ่ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนแค่หัวน็อตตัวนี้ไปนะครับ เพราะรุ่นนี้เป็นแบบใส่ปิ้นล็อกนะครับ ช่างก็เลยปิ้นล็อกไม่ออกตัดก็เลยหาอย่างอื่นมาใส่แทนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวเล็กไปนะครับ ตัวเล็กก็ขาดเงี้ย ที่มันหลวมนะ ตัวอื่นก็น่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะ มันก็ขาดไปบ้างละ หมายถึงแขนอื่นเนาะ อาจจะมีปัญหาเล็กน้อย แต่ว่าอยากจะเอาที่มันสาหัสจริงๆ ก็ช่างก็จัดให้ได้ครับ สาหัสหน่อยก็จะเป็นก้านหลังตรงนี้นะครับ ตัวใหญ่ของช่างก็จะใช้เป็นรุ่นนี้นะครับ ทนแข็งเหนียวนะครับ ไม่ขาดเหมือนยางแน่นอนครับ ไม่ยางนี่ยังขาดนะ อันนี้ของช่างไม่ขาด ก็มีจำหน่ายที่ร้านสกุลชัยนะครับ ก็โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์ข้างล่างของใต้คลิปนะครับผม ถ้าเพื่อนๆอยากสนใจอยากลองใช้ดูโทรติดต่อได้นะครับ มีบริการส่งถึงที่เลยนะครับผม เอาเพื่อนๆทำกันเองเนาะแบบนี้ก็จะเป็นสไตล์เงี้ยนะครับ ใช้ทดแทนกันได้นะครับ รูปทรงก็คือทรงเดียวกันนะ เป็นทรงเอียงนะครับ ใช้กับรุ่นที่ว่าแบบใช้ยาง แต่ถ้าเป็นแบบทองเหลืองใช้ไม่ได้นะครับต้องบอกแบบทองเหลืองนี่ใช้ไม่ได้ ที่เป็นบูทเหล็กบูททองเหลืองเนี่ย บางคนก็ใส่เป็นบูทเหล็ก บางคนก็ใส่เป็นบูททองเหลืองนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ มีปัญหาก็โทรสอบถามได้ที่สกุลชัยนะครับ คันนี้ก็ทำไม่นานเนาะ มาถึงเกือบบ่ายสองละ ตอนนี้สี่โมงแล้วครับ สี่โมงนิดๆ ก็ประมาณสองโมง สองชั่วโมงเศษๆนะ ทั้งทำความสะอาดด้วยเก็บของเสร็จแล้ว ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มาอยู่แพร่กษากิโลเก้าครับ